น้อยไปพันหนึ่งอ่ะสรรพสัตว์มันเยอะ
众生太多，
ห้ามล็อกเป้าเด็ดขาดเลย
不要
จริงๆศักยภาพในการโปรดมันมันมันเยอะมันเยอะมันมันเยอะไปเรื่อยๆมันมากไปเรื่อยๆอืม
的力量
ดังนั้นมันต้องมันต้องแบบไม่มี limit อ่ะ อย่าไปอย่าไปสร้าง limit ขึ้นเด็ดขาด
大的，你不要制造那个范围起来。
อย่าไปมองที่คนอย่างเดียวนะไม่ได้นะ
你不能光看人类层面不行。
เออ เวลาเราโปรดไปเวลาเราพูดไปแล้วกล่าวไปก็ทุกอย่าง หมายถึงให้ทุกอย่างได้สดับรับฟัง
就给所有
ทุกอย่างทุกชั้นทุกภูมิ วันนี้รับผลไม้จากรถไฟมาเยอะแล้วใครก็มาให้มาให้ ก็โอเคอ่ะ อืมวางแล้วแหละถูกแล้ววางเลย อ๋อนี่
เป็นซุปเห็ดนะครับ
อืม วางเลย ไม่ได้ไม่ได้อันตรายไม่ได้ไม่ได้ วางใส่นี่เลย
เห็ดหลายๆอย่างรวมกันเห็ดเยื่อไผ่เห็ดอะไร
โอเค คือทุกประโยคที่ให้ไปอ่ะมันเป็นประโยคที่สร้างผู้โปรดสัตว์อยู่แล้ว
所给的都是在打
มันไม่ใช่เป็นประโยคแห่งการหลุดเฉพาะตนเองหรือพ้นเฉพาะตนเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดเนี่ยมันทำให้กลายเป็นมหากรุณาขึ้นมาสำหรับผู้ที่ได้ฟังผู้ที่ได้สดับ
大悲心，
แต่นั้นเขาจะไม่ใช่แค่หลุดเฉพาะตนเองแน่นอน
所以他一定不会光
ดังนั้นทุกประโยคเป็นประโยคแห่งการสร้างผู้โปรดสัตว์อยู่แล้ว
所以每一句话给你的，它都是自身层面去打造度化众生的，就造有这样的。
ตามนี้เลย ใช้ตามนั้น แค่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันก็ออกไปแบบมหาศาลแล้วเมื่อใครได้สดับได้ฟังก็ตามทีเขาก็ออกเหมือนกัน เออเขาก็ไหม้เหมือนกันน่ะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไหม้เขาไม่อยู่แค่ตัวเองละอนุภาพมันก็คลายออกไปช่วยเรียบร้อยละ ไปคลายช่วยหลุดช่วยเรียบร้อยแล้วมันเป็นไปเองเลยทุกประโยคเนี่ยมันเป็นประโยคที่สร้างผู้โปรดสัตว์ทั้งนั้น ไม่มีประโยคไหนที่จะให้หลุดพ้นเฉพาะเพราะมันเหนื่อยไอ้เรื่องเฉพาะมันเหนื่อยมันเมื่อย
已经累。
มันแคบ
它很狭隘，
เรื่องเฉพาะมันแคบแคบมันแคบ
这种特定的是很狭隘的。
พูดถึงหลุดพูดถึงพ้นพูดถึงอะไรต่างๆนะมันยังเป็นเรื่องเฉพาะอยู่
它都还是有特定性，
มันยังไม่ใช่ภาพรวมสังสารวัฏจริงๆ
公众众生
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเอออย่างเงี้ยโอเคมัน หมด มันปลดล็อกเลย
就把这个
อืมสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นอย่างเงี้ยปลดล็อกเลย
关的，这样
ไม่ใช่จะมาอยู่แค่พ้นแค่ไม่พ้น
不会光只是待在
เออ นี่อย่างเงี้ยปลดล็อกเลยอย่างนี้กลายเป็นมหากรุณาไปเรียบร้อยแล้ว
枷锁
ใครฟังมันก็เปิดไปตามนั้นไม่มีขอบเขตไปตามนั้น
叫力量
อืม มันไม่อยู่แค่พ้นไม่พ้นก็เรียกว่ามันออกมันไม่มีขอบเขตไปแล้วไง
它就已经属于
ถ้าอยู่แค่พ้นไม่พ้นยังมีขอบมีเขตอยู่
还有方法，
มีขอบเขตอยู่
它其实还限制，
นั่นก็ต้องนุสติล้างดีๆ
要好好的
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆ
这方法
คตินิยมมันจะทำให้เกิดการมุ่งหวังตั้งเอาไง
对将来要
ดังนั้นเราต้องล้างคตินิยมให้หมด
所以要
พ้นไม่พ้นเนี่ยมันยังอยู่ในคตินิยมอยู่
那都还是建筑在
ไอ้พวกที่พยายามจะพ้นก็ก็นิยมในความจะพ้น ในความพยายามจะพ้นไอ้พวกที่ไม่พ้นก็พยายามที่จะติดนิยมในความพยายามจะติดพยายามจะยึดอยู่อย่างนั้นอะไรอะไรมันเป็นคตินิยมทั้งสองฝ่ายทั้งพวก ทั้งพ้นทั้งไม่พ้น
不管是
นะเราต้องล้างคตินิยมพวกนี้ให้หมด
清除那些解
มันจะได้กลายเป็นมหากรุณาจิตขึ้นมาเรียกว่าไม่มีขอบเขต ไม่ใช่มาแค่พ้นไม่พ้นอะไร ไม่มีขอบเขตเขาเปลี่ยนเออจี้เขาเปลี่ยนเออจี้
解不解脱的解。
เป็นประโยชน์ที่สร้าง สร้างหน่อในพุทธางกูลเป็นประโยชน์ที่สร้างพุทธะในดวงใจของคน
度化众生的也是打造佛心的。
นี่
火星，
佛佛
火星。
เป็นประมาณนั้น ทุกประโยคเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
每一句话都是
ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสังสารวัฏ
对轮回世界来说是殊胜，
คือมันศักดิ์สิทธิ์ในการจบช่วยสังสารวัฏ
就非常殊胜的能够帮助轮回世界。
แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของมหากรุณาแต่ละประโยค
大悲来说才
ทุกคนไม่ต้องรับรู้เลยว่ามหากรุณาคืออย่างไรแค่ได้ฟังแล้วกลายเป็นมหากรุณา
你光只是
ไปเอง
听就能记，
ตามนั้นมันไม่มีขอบเขตก็เรียกว่ามหากรุณาละ
它是无边。
อืม
已经是大慈大悲，
ก็มันไม่มีขอบเขตไปแล้วก็เรียกว่ามหากรุณา
所以才叫大慈大悲。
อืม แต่ถ้าเอาใส่ตัวเองมาเข้าตัวเองยังมีขอบมีเขตยังก็ไม่เรียกมหากรุณา
但如果塞给自己啊，装给自己啊，还有框给人家，这种不叫做大悲。
นั้นทุกประโยคที่มันไม่ได้เอาใส่ตัวเอง
所以每句话不是说是拿来塞给
มันเป็นประโยคที่ทิ้งประโยคนั่นเองเป็นประโยคที่สละกันในประโยคนั่นเองมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปในที่สุดก็นั่นแหละเรียกว่า
但是丢掉所以它才这样变变
มหากรุณาเรียบร้อย
所以才称之为大慈大悲。
มันกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยว่างล้างช่วยกันไปเรียบร้อยแล้ว
已经这样子，这样帮助到
แต่ละประโยคนี้สร้างพุทธะทั้งนั้นแหละ
每一句话都是就是打造了佛祖，
สร้างความเป็นหน่อเนื้อพทางกูล
打造了为佛成
ให้กับทุกคนทั้งนั้น
给到每个人。
แล้วยิ่งบำเพ็ญบารมีพุทธภูมิโปรดสัตว์ก็ต้องใช้รหัสในนี้เลย
说越是修持
พูดง่ายๆ
那个成佛呢，越是净土宗的话，越是要用这样的，
จะมุ่งห่วงติดห่วงหลุดอะไรไม่ได้เลยต้องใช้รหัสในนี้เลย
无法担心着那个
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ
质量放，你得经常用这个
หลุดไม่หลุดไปด้วยกันสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นไปด้วยกันสิ่งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกัน
那些跟放无关，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัดและไม่ตัดไปด้วยกันนี่นอกเหนือตัวตัดนอกเหนือตัวไม่ตัดไปเลย
超越的解超越
สำหรับบารมีพุทธภูมิ
对那个成佛的无
บารมีตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ต้องนอกเหนือตัวตัดไม่ตัดไปเลยนอกเหนือตัวพ้นไม่พ้นไปเลย
解脱的这个功德也得超越，就是解不解超越的，
ล้างคตินิยมพวกนี้ไปเลย
也得清洗这些部分的
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
这些跟放不放无关，
เนี่ยสำคัญ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
这些跟执不执着无关，
สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ที่หลุดพ้นช่วย
这些话但是他们基本是在解脱帮助别的时间的，
สังสารวัฏทั้งนั้น ไม่มีหลุดเอาหลุด
他没有脱离要脱离，都只有脱离帮助。
มีแต่หลุดช่วย ไม่มีพ้นเอาพ้นมีแต่พ้นช่วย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 เอาพ้นมี